วันนี้เราอยู่กันที่โครงการ เออเบิ้ล โฮม เป็นทาวน์โฮม 3 ชั้น ตกแต่งพร้อมเข้าอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในค่ะ ตรงบริเวณหน้าบ้านตรงนี้นะคะ เราจะมีการติดตั้งไฟบ้านรองรับ EV Charger ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบริเวณชั้น 1 กันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนั่งเล่น แล้วก็มีห้องเก็บของใต้บันไดนะคะ สำหรับในบ้านเราจะไม่มีเฟอร์นิเจอร์ให้นะคะ แต่มีการตกแต่งเพิ่มเติมจากที่โครงการให้มาค่ะ และนี่ก็คือห้องน้ำชั้น 1 ค่ะ เดี๋ยวเราตามไปดูห้องครัวกันนะคะ ในบริเวณห้องครัวตรงนี้เราต่อเติมเพิ่มในพื้นที่ 4.5 ตารางวา แล้วก็มีการ built-in ชุดทำครัวครบครันเลยทีเดียวค่ะ ส่วนบริเวณด้านหลังอันนี้ก็คือจะเป็นแท้งน้ำและก็ปั๊มน้ำจากโครงการนะคะ เดี๋ยวเราตามขึ้นไปดูชั้น 2 กันเลยค่ะ ชั้น 2 จะมี 1 ห้องนอนใหญ่นะคะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัว เรียกได้ว่าเป็นห้อง Master Bedroom ค่ะ ว้าว ในห้องก็จะไม่มีเฟอร์นิเจอร์ให้นะคะ แต่จะมีการติดตั้งผ้าม่านทุกห้อง แล้วก็มีแอร์ให้ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องน้ำกันค่ะ นี่คือห้องน้ำที่ต่อเติมเพิ่มจากที่โครงการให้มานะคะ จะเป็นอ่างจากุชชี่ค่ะ และบริเวณตรงนี้มีการแยกสัดส่วนชัดเจนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราตามขึ้นไปดูชั้น 3 กันค่ะ ชั้น 3 นะคะ จะมี 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ หรือว่าเราจะปรับเปลี่ยนเป็นห้องทำงาน ห้องแต่งตัว ห้องพระได้นะคะ บริเวณห้องก็จะไม่มีเฟอร์นิเจอร์ให้นะคะ นี่คือห้องน้ำชั้น 3 ค่ะ หน้าบ้านสามารถจอดรถได้ 2 คันนะคะ บริเวณหน้าบ้านตรงนี้ก็กว้างขวางมากค่ะ ด้านหลังตรงนู้นก็จะเป็นโครงการที่กำลังจะเปิดใหม่นะคะ ก็ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาตามเบอร์นี้ได้เลยนะคะ